เมื่อใดก็ตามที่เราพูดถึงเรื่องความตายดูเหมือนว่าผู้คนจะไม่ค่อยชอบใจ บางคนเนี่ยถือว่าการพูดเรื่องความตายเป็นเรื่องอัปมงคลเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ทำไมครับ ในเมื่อเราก็รู้ว่าทุกคนสักวันหนึ่งก็จะต้องตาย แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่สนใจที่จะคิดหรือศึกษาเรื่องความตายอย่างจริงจัง ถ้าลองสำรวจความคิดของคนในสังคมปัจจุบันเราจะพบว่าคนส่วนใหญ่ไม่อยากตายและกลัวความตาย ทั้งๆที่ก็รู้ดีอยู่แล้วว่าหนีไม่พ้น เพราะเราเห็นว่าความตายคือการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ ความตายคือการหมดสิ้น ความตายจะพรากเราไปจากทุกสิ่งทุกอย่าง นับตั้งแต่พ่อแม่พี่น้อง ครอบครัว ญาติสนิท มิตรสหาย คนรู้จัก คนคุ้นเคย ทรัพย์สมบัติ ตำแหน่ง ชื่อเสียง เกียรติยศหน้าที่การงาน ไม่เหลือครับ ไม่เหลือแม้กระทั่งร่างกาย ตัวตน นั่นแหละครับ เราจึงผลักดันความตายออกไปจากจิตใจ ด้วยการแกล้งลืม ไม่คิดถึงมัน สนุกกับชีวิตไปวันๆ มองเห็นความตายเป็นเรื่องของคนอื่น เป็นสิ่งที่อยู่คนละขั้วกับชีวิต เป็นเรื่องของอนาคตที่ยังยาวไกล แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างประมาท ความกลัวตายลืมตายของเรา ล้วนมาจากสภาพสังคมและทัศนคติที่ขาดความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ ไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย ไม่เชื่อเรื่องกรรมดีกรรมชั่ว แท้จริงแล้วคนเรากลัวตายทั้งที่ไม่ได้เข้าใจ อย่างแท้จริงเลยว่าความตายเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิต แยกจากกันไม่ได้ ที่สำคัญคือไม่ได้คิดเลยว่าคนเราเป็นอยู่ยังไง ก็ตายแบบนั้น และเราทุกคนจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ อาจจะเป็นตอนนี้ วันนี้ นาทีนี้ เดี๋ยวนี้ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครบอกได้ ไม่มีใครคาดเดาได้ เราจึงควรทำความรู้จักกับความตาย แล้วก็เตรียมตัวตายให้พร้อม จึงจะได้ชื่อว่าไม่ประมาทต่อชีวิตครับ